ถ้าผมบอกว่ามีเมืองหนึ่งในฝรั่งเศสที่ทั้งเมืองเหมือนหลุดออกมาจากหนังสือเทพนิยาย บ้านสีสดใส ริมคลองสายเล็กๆ ถนนปูหินโบราณ และบรรยากาศโรแมนติกสุดหัวใจ เมืองนี้คือ Colmar หรือที่หลายคนเรียกว่า Little Venice of France และวันนี้เราจะพาคุณไปเดินเล่นในเมืองเทพนิยายแห่งนี้กันครับ
Colmar ตั้งอยู่ในแคว้นเอลแซสติดกับชายแดนเยอรมนี เมืองนี้มีอายุเก่าแก่กว่า 1,000 ปี รอดพ้นสงครามมาหลายครั้ง ผสมผสานวัฒนธรรมฝรั่งเศสกับเยอรมัน ทั้งภาษา อาหาร และสถาปัตยกรรม จุดเด่นคือบ้านไม้สีสดใสแบบโบราณ ที่ยังคงสภาพเหมือนในศตวรรษที่ 16 ถึง 17
ย่านริมคลองที่เรียกว่า La Petite Venise บ้านสีพาสเทล สะท้อนลงผืนน้ำ นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือไม้เล็กๆ ผ่านคลองได้ บรรยากาศยามเช้าเงียบสงบ กับยามค่ำคืนที่เปิดไฟโรแมนติก
ไมเซนพิสเตอร์ บ้านเก่าอายุเกือบ 500 ปี โบสถ์ใหญ่เซนต์มาร์ติน สร้างด้วยสไตล์โกธิก ถนนแกรนรูและรูเดมาชัง เต็มไปด้วยร้านไวน์ คาเฟ่ และช็อกโกแลต
Colmar เป็นบ้านเกิดของเฟรเดริก ออกัส บาโธลดี ผู้ปั้นเทพีเสรีภาพ พิพิธภัณฑ์อันเตอร์อินเดน แสดงผลงานศิลปะยุโรปยุคกลาง งานเทศกาลไวน์อัลแซส และตลาดคริสต์มาสที่โด่งดัง อาหารพื้นเมืองอัลแซส เช่นชุครูดและแฟลมคเวช ไวน์ขาวชื่อดังริสลิงและแกวูสตรามิเนอร์ บรรยากาศเมืองเล็กๆ เดินเล่นได้ทั่วในหนึ่งวัน แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์
Colmar ไม่ใช่แค่เมืองเก่า แต่มันคือเมืองที่ยังหายใจอยู่ทุกวินาที เดินผ่านถนนปูหิน เห็นบ้านสีสดริมคลอง ได้ยินเสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยว และได้กลิ่นหอมของไวน์และขนมปัง คุณจะเข้าใจว่าทำไมที่นี่ถึงถูกเรียกว่าเมืองเทพนิยายแห่งฝรั่งเศส ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลก์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ ได้มาสัมผัสเสน่ห์ของ Colmar ไปด้วยกันนะครับ